สวัสดีค่ะ สี่แผ่นดินเป็นบทประพันธ์ที่โด่งดังของ Mom Rajawongse Kukrit Pramoj ที่มีคุณค่ามากในการถ่ายทอดข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์ในสมัยรัชกาลที่ห้าจนถึงรัชกาลที่แปดนะคะ ซึ่งในคลิปนี้แคทจะมาถ่ายทอดเรื่องราวให้ฟังกัน เรามาเริ่มกันเลยค่ะ บัดนี้พลอยได้เริ่มชีวิตในแผ่นดินที่สี่ในสมัยของรัชกาลที่แปดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์จึงเรียกได้ว่าเป็นคนสี่แผ่นดินอย่างเต็มปาก และความรู้สึกที่ว่าตนย่างเข้าสู่วัยชรานั้นก็ยิ่งมากขึ้นทุกวัน เมื่อตาออดเอาพระบรมรูปพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลใหม่มาให้ดู พลอยก็อดใจหายไม่ได้ เพราะพระเจ้าอยู่หัวยังทรงพระเยาว์นัก ยิ่งมองดูพระบรมรูปก็ยิ่งสงสาร แต่ความจงรักภักดีไม่มีวันเสื่อมคลายไป เนื่องจากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดนี้ทรงเป็นพระโอรสทูลกระหม่อมฟ้าที่พลอยรู้จักพลอยมีโอกาสได้เคยเห็นตั้งแต่อยู่ในวัง และจนเติบโตออกมาอยู่ข้างนอกแล้ว ก็ยังได้ยินพระกิตติคุณเลื่องลือจากปากคนทั่วไปอยู่เสมอ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พระเจ้าอยู่หัวทรงพระเยาว์ เพราะแต่ไหนแต่ไรเมื่อถึงเวลาผลัดแผ่นดินใหม่ เจ้านายที่เสด็จขึ้นครองราชย์นั้น ก็จะเป็นเจ้านายที่เจริญพระชันษาแล้วทุกพระองค์ ดังนั้นในสายตาของพลอย พระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้จึงยังเล็กนัก แม้ความจงรักภักดียังคงมีต่อแผ่นดินนี้ไม่น้อยไปกว่าแผ่นดินก่อนๆ แต่ความยำเกรงนั้นไม่ได้มีอยู่ในใจของพลอย ตรงกันข้าม พลอยกลับรู้สึกว่าตนนั้นมีความรัก ความหวงแหน เหมือนกับในหลวงรัชกาลที่แปดเป็นบุคคลที่เป็นของพลอยแท้ๆ เป็นบุคคลที่ต้องคอยเฝ้าดูความเจริญเติบโตด้วยความสนใจ ยิ่งเมื่อรู้ว่าในหลวงทรงมีพระชันษาเพียง แปดเก้า ขวบ เป็นกำพร้าพระราชบิดาและกำลังประทับอยู่ในต่างประเทศ ก็ยิ่งทำให้พลอยรู้สึกสงสารและเป็นห่วงจับใจ ในแผ่นดินใหม่นี้ทำให้พลอยเริ่มมีความหวัง และหมดความวิตกกังวลเรื่องของตาอ้นได้มาก เพราะหลังจากที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลก่อนได้ทรงสละราชสมบัติไป ก็ไม่มีใครหยิบยกเรื่องคำพิพากษาต้องโทษประหารชีวิต ในคดีกบฏปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกมาพิจารณาอีก ทำให้ตาอ้นและนักโทษคนอื่นๆที่ต้องโทษประหารยังคงอยู่ต่อไปในเรือนจำ เช่นเดียวกับคนอื่นๆที่ต้องโทษน้อยกว่า พลอยได้ทำใจเสียแล้วเรื่องตาอ้น ไม่อยากจะหวังอะไรมาก อย่างน้อยตาอ้นก็ยังมีชีวิตอยู่ ถึงจะอยู่ในคุก แต่พลอยก็มั่นใจได้ว่าสามารถไปเยี่ยมได้ทุกครั้งที่คิดถึง และส่งข้าวของไปให้ได้เท่าที่นึกอยากจะส่งไป เมื่อความกังวลเรื่องของตาอ้นได้บรรเทาลงไปบ้างพลอยก็เริ่มมีเวลาหันมาดูลูกคนอื่นๆของตน ตลอดจนบรรดาญาติและคนรอบๆตัว คุณเนียนและคุณนุ้ยนั้นได้ถึงแก่กรรมไปแล้วทั้งสองคน ฉะนั้นคนที่ยังเป็นผู้ใหญ่กว่าพลอยจึงยังเหลือแค่สองคนในบ้านก็คือคุณอุ่นและนางพิษซึ่งเดี๋ยวนี้นางพิษก็ชราลงไปมากจนทุกคนในบ้านรวมทั้งพลอยต่างก็เรียกว่ายายพิษหรือยายเฉยๆความชราทำให้ยายพิษเปลี่ยนไปจากเดิมมากยายพิษผู้ซึ่งเดี๋ยวนี้อายุร่วมเจ็ดสิบเริ่มไม่มีแรงที่จะไปไหนมาไหนนอกจากนั่งนั่งนอนนอนอยู่ในห้องที่พลอยจัดไว้ให้และในเวลานี้ยายพิษก็ไม่ได้มีหน้าที่การงานใดๆที่จะต้องทำพลอยจึงเลี้ยงดูยายพิษด้วยความกตัญญูพยายามหาความสุขให้ยายพิษทุกทางด้วยเห็นว่ายายพิษเป็นคนเก่าแก่เคยรับใช้แม่และเลี้ยงดูพลอยมาตั้งแต่เล็กๆเวลาที่พลอยมาเยี่ยมที่ห้องและได้นั่งคุยกันยายพิษจะมีความสุขมากดังนั้นเมื่อมีเวลาว่างพลอยก็จะพยายามไปหายายพิษอยู่บ่อยๆและทุกครั้งที่ไปพลอยก็จะมีความสุขใจด้วยเหมือนกันเพราะยายพิษดูเหมือนจะเป็นโซ่เส้นเดียวที่ยังเกี่ยวโยงชีวิตของพลอยในปัจจุบันให้ติดต่อกับความหลังทั้งหลายทั้งปวงที่ผ่านมายายพิษนั้นเป็นคนที่ชอบพูดถึงเรื่องเก่าๆและมักจะเอาบุคคลที่ตายไปแล้วมาเปรียบเทียบกับคนที่เกิดทีหลังเสมอเป็นต้นว่าลูกของพลอยทุกคนยายพิษก็จะเอามาเปรียบเทียบว่าเหมือนกับใครบ้างเช่นตาอั้นนั้นยายพิษก็จะบอกว่ามีหน้าตาเหมือนพลอยแต่นิสัยใจคอเหมือนคุณเปรมอย่างอารมณ์ปึงปังทำอะไรทำจริงแล้วก็เรื่องที่ชอบของแปลกๆใหม่ๆส่วนตาออสนั้นยายพิษก็ว่าหน้าตาไปทางคุณเปรมแต่นิสัยใจคอกลับคล้ายคลึงพ่อเพิ่มอาจจะสุขุมกว่าไม่เอะอะโวยวายเพราะเมื่อสมัยพ่อเพิ่มหนุ่มๆนั้นเป็นคนขี้เมาพอเมาก็จะโวยวายเสียงดังแต่เรื่องของจิตใจนั้นแสนจะเมตตาเผื่อแผ่เช่นเดียวกันกับตาออสสำหรับประภัยยายพิษก็ถอนใจก่อนจะพูดให้พลอยฟังว่าเฮ้อคุณพลอยอย่าถือคนแก่เลยทูนหัวคุณประภัยนั้นยิ่งโตเป็นสาวขึ้นมาก็ยิ่งเหมือนคุณพลอยราวกับพิมพ์เดียวกันแต่ใจคอของคุณพลอยเหมือนท่านเจ้าคุณคุณพลอยจึงเป็นคนเยือกเย็นไม่โกรธไม่โมโหหรือวู่วามแต่คุณประภัยนั้นบ่าวว่าเหมือนคุณแม่ของคุณพลอยนี่แหละที่น่าหนักใจนักคุณพลอยอย่าลืมสิว่าคุณแม่ของคุณแสนงอนก็เท่านั้นใจเร็วก็เท่านั้นแล้วก็เจ้าชู้เอาการทีเดียว ยายพิษพูดตรงๆด้วยอยู่กับพลอยมานานจนไม่มีอะไรจะถือโทษโกรธเคืองกันอีกพิษก็ช่างเอาที่ไหนมาพูด พลอยทวงขึ้นเมื่อยายพิษกล่าวหาว่าแม่แช่มของตนนั้นเจ้าชู้ยายพิษหัวเราะชอบใจก่อนจะพูดกับพลอยว่าคุณพลอยต้องคอยระวังคุณประภัยให้ดีเธอสวยจริงๆเสียด้วยดูไม่ดีก็จะลำบากเอาทีหลังเอาเข้าจริงสิ่งที่ยายพิษพูดว่าประภัยมีนิสัยเจ้าชู้คล้ายยายก็สะกิดใจพลอยอยู่ไม่น้อยเพราะขนาดนี้ประภัยก็โตเป็นสาวเต็มตัวพอที่จะออกเรือนได้แต่ประภัยก็ไม่ได้แสดงท่าทีให้พลอยเห็นว่าตนอยากจะออกเรือนหรือยัง อีกทั้งยังมีเพื่อนฝูงที่เป็นเพศเดียวกันและวัยเดียวกันมากจนพลอยเกือบจะจำหน้าและชื่อไม่ได้ทั้งหมดว่าใครเป็นใครบ้างถึงแม้ว่าพลอยจะปล่อยให้ประไพไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงที่เป็นผู้หญิงด้วยกันได้อย่างอิสระก็ตามแต่ก็ยังมีเงื่อนไขว่าประไพจะต้องแจ้งให้พลอยทราบทุกครั้งเวลาจะไปไหนมาไหนและต้องไปด้วยกันหลายๆคนส่วนในเวลากลางคืนนั้นถ้าไม่มีพี่ชายคนใดคนหนึ่งไปด้วยพลอยก็จะไม่อนุญาตให้ประไพออกไปเด็ดขาดฉะนั้นเวลามีงานกลางคืนที่ไหนที่เพื่อนฝูงเชิญประไพก็จะให้เพื่อนฝูงเชิญตาออสหรือตาอั้นไปด้วย ทว่าตาออสนั้นเป็นคนที่ไม่ชอบออกงานนักประไพจึงต้องขอร้องให้ตาอั้นไปเป็นเพื่อนซึ่งตาอั้นก็มักจะตามใจน้องสาวอยู่เสมอ งานตอนบ่ายติดต่อกันไปจนถึงกลางคืนนั้นเป็นงานชนิดใหม่สำหรับพลอยส่วนมากมักจะเป็นงานวันเกิดของเพื่อนหรือฉลองครบรอบวันแต่งงานของเพื่อนที่แต่งงานไปแล้ว ประไพเรียกงานเหล่านั้นว่าปาร์ตี้ตาออสอธิบายให้ฟังว่าในงานปาร์ตี้นั้นเจ้าของงานเขาจะเชิญคนไปเยอะๆภายในงานก็จะมีของเลี้ยงมีหีบเสียงมีดนตรีแล้วก็นั่งคุยกันถ้าที่ไหนหรูหน่อยก็จะมีเต้นรำซึ่งประไพเคยมาขอให้ตาออสฝึกให้อยู่บ้างแต่ด้วยความขี้เกียจของตาออสประไพจึงหันไปขอร้องตาอั้นให้ช่วยและดูเหมือนว่าจะเต้นรำเป็นแล้ววันหนึ่งพลอยนั่งคุยกับตาออสเรื่องอาหารการกินของตาอั้นที่อยู่ในคุกประไพก็เข้ามาหาแล้วพูดขึ้นหลังจากพูดเรื่องอื่นๆเป็นพิธีว่าคุณแม่เดือนหน้าก็เป็นวันเกิดของไพแล้วไพอยากจะขออะไรคุณแม่สักอย่างแม่ก็เคยให้ของประไพทุกปีปีนี้ลูกอยากได้อะไรพลอยถามอย่างอารมณ์ดีเพราะนึกอยากจะตามใจลูกสาวอยู่บ้างเหมือนกันไพอยากมี ประไพพูดตะกุกตะกัก ไพอยากมีปาร์ตี้เชิญพวกเพื่อนๆมาที่บ้าน ประไพตอบพลอยเหลียวดูตาออสหวังจะขอความคิดเห็นแต่ตาออสก็ยิ้มพยักหน้าช่วยพูดให้ว่าพี่ก็เห็นด้วยประไพควรจะมีกับเขาบ้างสักทีจะได้ตอบแทนคนอื่นที่เขาเคยชวนเราไปหลายครั้งแล้วความเห็นของตาออสทำให้พลอยไม่อาจจะปฏิเสธประไพได้ได้แต่พยักหน้าอนุญาตแล้วถามต่อว่างานอย่างนี้เป็นของใหม่แม่ไม่เคยจัดสักทีประไพต้องการอะไรบ้างเขาต้องจัดอะไรมีอะไรประไพก็ต้องคอยดูอย่าให้ขาดเหลือนะลูกประไพวิ่งเข้ามาไหว้เกือบถึงบนตักของพลอยด้วยความดีใจแล้วก็พูดอย่างตื่นเต้นว่าคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงลูกจะจัดการเองยังมีเวลาอีกนานมากพอที่จะคิดตระเตรียมอะไรได้อีกมากคุณแม่ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นแต่ถ้าเผื่อลูกต้องการอะไรลูกก็จะมาบอกส่วนพี่ออสก็มาช่วยไพบ้างแล้วกันประไพพูดทิ้งท้ายไว้ให้กับพี่ชายแล้วก็ออกจากห้องไปด้วยความดีใจ อ้างว่ามีนัดกับเพื่อน พอประไพออกไปจากห้องพลอยก็ถามตาออสต่อเรื่องปาร์ตี้ของประไพ ตาออสก็ให้คำตอบว่าแม่อย่าลืมว่าประไพเขาก็โตเป็นสาวแล้วเพื่อนฝูงก็มีมากเดี๋ยวก็มีคนมาเชิญไปโน่นไปนี่อยู่บ่อยๆดังนั้นเราก็ต้องเชิญเขาตอบบ้างไม่อย่างนั้นก็จะดูไม่งามอีกอย่างหนึ่งแม่เองก็จะได้เห็นว่าคนสมัยนี้เขาจัดงานกันอย่างไรและเพื่อนฝูงของประไพแต่ละคนเขาเป็นอย่างไรบ้างความจริงลูกก็ว่าเป็นเรื่องที่ดีและเห็นว่าประไพทำถูกแล้วเขาจะรู้จักใครหรือมีเพื่อนฝูงที่ไหนเขาก็พามาให้แม่และพี่ของเขาได้รู้จักถึงในบ้านไม่ได้ออกไปพบกันนอกบ้านแม่ควรจะดีใจที่มีลูกสาวอย่างนี้ตั้งแต่นั้นมาประไพก็จัดเตรียมงานวันเกิดที่จะมีที่บ้านพลอยเองก็ดีใจที่เห็นว่ายิ่งใกล้วันเข้ามาตาออดและประไพก็ยิ่งดูสนิทสนมกลมเกลียวกันมากขึ้นเพราะประไพต้องมาขอความช่วยเหลือจากตาออดอยู่บ่อยๆซึ่งตาออดก็ทำด้วยความยินดีทุกครั้งจนพลอยเพิ่งสังเกตเห็นว่าเมื่อมีการงานที่จะทำให้แก่น้องสาวตาออดจะดูเป็นคนขยันขึ้นผิดหูผิดตาและในที่สุดงานวันเกิดของประไพก็มาถึงประไพใส่สร้อยคอผูกจี้ทับทิมโบราณที่เจ้าคุณพ่อให้พลอยเมื่อโกนจุกและพลอยได้มอบให้ประไพเป็นของขวัญวันเกิดในวันนี้เมื่อได้สังเกตดูท่าทีของประไพก็เห็นว่าประไพนั้นกำลังยืนต้อนรับแขกที่ทยอยกันมาด้วยท่าทางที่ไม่เคอะเขินแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ทิ้งกิริยามารยาทที่สุภาพอ่อนโยนทำให้พลอยต้องนึกชื่นชมลูกสาวอยู่ในใจ และเมื่อเห็นเพื่อนฝูงของประไพพลอยก็อดไม่ได้ที่จะโล่งใจว่าประไพรู้จักคบเพื่อนระหว่างที่นั่งมองดูกลุ่มคนหนุ่มสาวเหล่านั้นอยู่เงียบๆพลอยก็สังเกตเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่ยืนหัวเราะคุยกับประไพอยู่สิ่งที่ชวนให้พลอยต้องสังเกตดูนั้นก็คือการแต่งตัวที่แปลกกว่าคนอื่นๆในงานชายหนุ่มคนนี้นุ่งผ้าม่วงหางกระรอกสีตะกั่วตัดสวมถุงเท้ารองเท้าและเสื้อนอกคอขาวปิดกระดุมห้าเม็ด พลอยรู้ทันทีว่าเป็นผู้ดีมีตระกูลเพราะผิวพรรณนั้นดูมีราศีและกิริยาท่าทางก็ดูจะถูกใจพลอยเป็นพิเศษอีกครู่หนึ่งประไพก็พาชายหนุ่มคนนั้นเดินตรงมาที่พลอยนั่งพอมาถึงประไพก็พูดว่าท่านยังไม่ทรงรู้จักคุณแม่ คุณแม่คะนี่ท่านชายน้อยอย่างที่พลอยนึกไว้ไม่มีผิดทีเดียวว่าเด็กหนุ่มคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาพอรู้ว่าเป็นท่านชายเป็นเจ้าก็รีบยกมือขึ้นถวายบังคมท่านชายก้มเศียรยกหัตถ์บังคมพลอยอย่างอ่อนน้อมแล้วก็ลดองค์ลงประทับที่เก้าอี้ใกล้ๆพลางรับสั่งว่าชายชื่อสิทธิเดชแต่ใครๆเขาก็เรียกชายว่าน้อยทั้งนั้นเมื่อรู้ว่าท่านชายเป็นเจ้านายพลอยก็รวบรวมเนื้อตัวเข้ามาอยู่ในท่าสงบเสงี่ยมทำท่าเฝ้าแหนอย่างที่เคยทำมาพลางนึกชื่นชมอยู่ในใจว่าท่านชายนั้นช่างมีกิริยามารยาทนอบน้อมต่อผู้ใหญ่และเรียบร้อยน่าดูสมกับที่เป็นเจ้านายจริงๆท่านชายรับสั่งบอกให้พลอยรู้จักพระนามเสด็จพ่อซึ่งทรงเป็นต่างกรมพระองค์หนึ่งที่พลอยรู้จักดี พลอยถามขึ้นอย่างผู้ใหญ่ที่มักชอบถามถึงเรื่องบิดามารดาของคนที่เป็นเด็กกว่าตนว่า หม่อมไหนมั่งคะท่านชาย หม่อมเอื้อนค่ะ ท่านชายรับสั่งตอบ เมื่อได้รู้ว่าท่านชายเป็นโอรสของเจ้านายที่ตนรู้จักดี เคยเฝ้าแหนมาพร้อมๆกับคุณเปรม และหม่อมแม่ของท่านชายก็ยังเป็นคนที่พลอยเคยรู้จักมาตั้งแต่อยู่ในวัง ทำให้พลอยรู้สึกเมตตาท่านชายมากขึ้นไปอีก จากนั้นท่านชายก็รับสั่งเล่าให้ฟังว่า สมัยเรียนอยู่ที่เมืองนอก เคยเป็นนักเรียนรุ่นเดียวกันกับตาอั้นและตาออส จึงได้รู้จักลูกชายทั้งสองของพลอยเป็นอย่างดี เพราะเคยเที่ยวด้วยกันและอยู่บ้านเดียวกัน กินนอนด้วยกันมาเสมอ พอกลับมาก็ได้ตาอั้นเป็นผู้ที่แนะนำให้มารู้จักกับประภัย สิ่งต่างๆที่ท่านชายเล่าให้ฟัง ตลอดจนกิริยามารยาทที่เป็นกันเองนั้นทำให้พลอยนึกรักและเอ็นดูท่านชายมากกว่าบรรดาเพื่อนฝูงคนอื่นๆของประภัย ความรู้สึกที่มีต่อท่านชาย ราวกับว่าได้รู้จักกันมานานจนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี และได้ออกปากเชิญให้ท่านชายเสด็จมาที่บ้านอีก งานวันเกิดของประภัยเสร็จสิ้นลงด้วยดี ประภัยย่องเข้ามาในห้องของพลอยเบาๆ ก่อนจะทรุดตัวลงคุกเข่าข้างๆพลอย เอาแขนพาดไว้บนตัก แล้วพูดว่า ภัยอยากจะขอขอบพระคุณคุณแม่อีกครั้งหนึ่ง ว่าแล้วประภัยก็กราบลงบนตักที่ลูกได้สนุกอย่างนี้ก็เพราะคุณแม่ของลูกใจดีที่สุด ประภัยพูดต่อ ประภัยกอดพลอยอย่างแรงจนเต็มรักทีนึงก่อนจะลากลับไปนอน แต่ก่อนที่ประภัยจะเดินออกไป พลอยก็ถามเรื่องท่านชาย พลางบอกให้ประภัยชวนท่านชายมาที่บ้านบ่อยๆ ซึ่งประภัยก็หัวเราะเบาๆ ก่อนที่จะตอบตกลง หลังจากงานวันเกิดของประภัย ท่านชายก็เสด็จมาที่บ้านบ่อยๆตามที่พลอยได้ออกปากชักชวนเอาไว้และวันไหนที่ท่านชายเสด็จมาที่บ้านแต่ไม่มีใครอยู่นอกจากพลอย ท่านชายก็จะประทับรับสั่งกับพลอยได้เป็นเวลานานๆ ไม่แสดงอาการเบื่อหน่ายแต่อย่างใด จนพลอยรู้สึกได้ว่าท่านชายเป็นมิตรกับทุกคนในบ้านแม้แต่กับตัวเอง ไม่ได้ทรงเลือกที่จะสนิทสนมแต่กับคนรุ่นราวคราวเดียวกัน ดังนั้นพลอยจึงยิ่งรักท่านชายมากขึ้นไปอีก ยิ่งเมื่อได้รู้ว่าประภัยเองก็ชอบท่านชายอยู่ไม่น้อย พลอยก็ยิ่งรู้สึกปลื้มใจอยู่นานที่ได้ยินประภัยพูดอย่างนั้นเพราะถ้าพลอยจะได้ใครที่พลอยรักเท่าท่านชายมาเป็นลูกเขย ชีวิตของพลอยก็คงจะมีความสุขมาก คนที่มีกิริยามารยาท ช่างพูด ช่างคุย เห็นอกเห็นใจ และรู้จักเอาใจใส่ผู้ใหญ่ อีกทั้งยังเป็นคนหนุ่มที่เรียบร้อย สงบเสงี่ยม จะนั่งจะลุกจะทำอะไรก็ดูดีมีสง่า ที่สำคัญก็คือ ถ้าได้มีลูกเขยเป็นเจ้า ก็คงจะทำให้พลอยดีใจเป็นที่สุด แต่ท่านชายน้อยก็ไม่ใช่เพื่อนฝูงผู้ชายเพียงคนเดียวที่ประภัยสนิทสนมด้วย เพราะพลอยยังได้ยินประภัยพูดถึงผู้ชายอีกคนหนึ่งอยู่บ่อยๆ นั่นก็คือคุณเสวี เท่าที่ทราบ ก็เป็นข้าราชการอยู่ในกระทรวงเดียวกันกับตาอั้น แต่ดูท่าทางจะมีความสำคัญ ทั้งในทางตำแหน่งฐานะมากกว่าตาอั้นอยู่บ้าง และมีอายุมากกว่าประมาณ สามถึงสี่ ปี เป็นรุ่นพี่นักเรียนนอกของตาอั้น อีกทั้งในเวลานี้คุณเสวีก็ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญอยู่ในบ้านเมืองด้วยความที่ตาอั้นนั้นนับถือและเลื่อมใสคุณเสวีอยู่มากจึงไม่แปลกที่ประไพจะต้องนับถือและเลื่อมใสตามเท่าที่พลอยได้สังเกตดูในระยะเวลาอันสั้นช่วงที่คุณเสวีมาที่บ้านสองสามหนก็ได้ข้อสรุปว่าคุณเสวีเป็นคนที่รู้จักวางตัวเป็นผู้ใหญ่สมวัยเป็นคนเงียบขรึมแต่เรียบร้อยท่าทางและหน้าตาก็ดูสมกับตำแหน่งฐานะควรแล้วที่ตาอั้นกับประไพจะนับถือแต่มีบางอย่างในตัวคุณเสวีที่ทำให้พลอยไม่สบายใจนัก ประการที่หนึ่งคือคุณเสวีจะไม่สบตากับใครและประการที่สองก็คือเวลาคุณเสวีเข้ามาในบ้านและขึ้นมาบนตึกคุณเสวีมักจะกวาดสายตามองไปทั่วๆเหมือนกับตั้งใจจะประเมินมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดในบ้านว่ามีมากน้อยเพียงใดแม้แต่ตาออสก็ดูจะไม่พอใจคุณเสวีอยู่มากเพราะครั้งหนึ่งที่คุณเสวีมาหาและเข้ามาพูดคุยกับพลอยตาออสก็ไม่ได้สนใจจะเข้ามาพูดคุยด้วยแต่เมื่อคุณเสวีกลับไปตาออสก็พูดขึ้นมาทันทีว่าไอ้หมอนี่ลูกไม่ถูกสายตาเสียเลยลูกเห็นว่ามันวางท่าใหญ่โตชอบกลไม่ถูกชะตาออสก็เป็นเสียอย่างนี้พลอยบ่นจะถูกใจหรือไม่ก็ควรจะนิ่งๆเสียบ้างพูดให้แม่ได้ยินคนเดียวก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าพี่อั้นมาได้ยินเข้าเขาก็จะว่าเอาได้เพราะคุณเสวีเขาเป็นเพื่อนของพี่อั้นเขานับถือกันมากบางทีเขาอาจจะมีอะไรดีๆอยู่เหมือนกันพี่อั้นถึงได้นับถือของเขานักแม่ก็กลัวพี่อั้นไปได้พี่อั้นว่าใครดีก็เห็นดีตามไปหมดแต่ออดพูดอย่างรำคาญคอยดูไปเถิดไอ้หมอนี่จะต้องทำความร้อนใจให้สักวันลูกเชื่อตาของลูกเองเนี่ยแหละนอกจากพลอยแล้วคุณเชยและพ่อเพิ่มต่างก็ยินดีถ้าจะมีหลานเขยเป็นเจ้าเช่นท่านชายน้อยทว่าระยะเวลา สี่ห้า เดือนที่ผ่านมานี้ประไพไม่ได้ติดต่อกับท่านชายเพียงคนเดียวเพราะในช่วงเวลาเดียวกันนั้นคุณเสวีก็ยังไปมาหาสู่อยู่เสมอถึงจะไม่ได้บ่อยเท่าท่านชายน้อยก็ตามจนในที่สุดพลอยก็ต้องรู้สึกแปลกใจและสะดุ้งจนตัวแทบลอยเมื่อตาอั้นเข้ามาบอกกับพลอยว่าคุณเสวีต้องการจะสู่ขอประไพถ้าพลอยไม่ขัดข้องทางคุณเสวีก็จะส่งผู้ใหญ่มาจัดการทันทีเดี๋ยวก่อนอั้นแม่ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนคุณเสวีเขาเป็นลูกเต้าเหล่าใครแม่ก็ยังไม่รู้เลยพลอยรู้สึกเหมือนจะหน้ามืดก่อนจะรวบรวมกำลังใจทั้งหมดถามตาอั้นออกไปพ่อของเขาร่ำรวยเป็นพ่อค้าอยู่แถวสี่พระยาแต่เดี๋ยวนี้ตายไปแล้วเหลือแต่แม่ตาอั้นตอบพลอยใจแข็งพูดต่อว่าพ่อเขาชื่ออะไรเป็นใครอั้นต้องบอกให้แม่รู้บ้างจะได้รู้สกุลรุนชาติเขาไว้ก่อนตาอั้นกลืนน้ำลายแล้วตอบว่าพ่อเขาชื่อในหงแซ่แต้แม่เขาชื่อศิลแต่เดี๋ยวนี้คุณเสวีเขาใช้นามสกุลว่าเตชะศิลลูกเจ๊กพลอยหลุดปากพูดออกไปแล้วถึงได้รู้ตัวว่าพูดผิดตาอั้นทำสีหน้ารำคาญก่อนจะพูดว่า ถึงพ่อเขาจะเป็นเจ๊กก็ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะคุณเสวีเขาเป็นคนไทยและได้ทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองมามาก เวลานี้ก็รับราชการ มีตำแหน่งสูง มีหน้ามีตา ผมเห็นว่าคุณแม่ไม่ควรจะถือเรื่องนี้ เพราะเอาเข้าจริง ตระกูลของเราทางฝ่ายคุณพ่อก็เป็นเจ๊ก แล้วเราจะไปว่าคนอื่นเขาเป็นลูกเจ๊กลูกจีนได้อย่างไร อีกอย่างเรื่องเงินทองของเขาก็มีอยู่มาก ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะมาปอกลอกอะไรเรา และผมก็เห็นว่าประภัยจะหาใครมาแต่งงานได้ดีเท่ากับคุณเสวีอีกไม่มีแล้ว เพราะเขาเองก็มีความรู้ ทั้งตำแหน่งฐานะก็ดี คุณแม่เองก็ไม่ต้องขายหน้าใคร ส่วนประภัยก็จะได้มีหลักฐานที่มั่นคง พลอยรู้ดีว่าทุกอย่างกำลังจะมืดมน เพราะดูจากท่าทีของตาอั้นแล้ว เหมือนกับมั่นใจว่าประภัยจะไม่ขัดข้อง และถ้าเป็นอย่างนั้นจริง พลอยก็คงจะกระอักกระอ่วนเป็นอันมาก เกี่ยวกับความรู้สึกส่วนตัวที่มีต่อท่านชายน้อยเสียแล้ว และในที่สุด ประภัยก็เข้ามาให้คำตอบกับพลอยว่า สุดแล้วแต่คุณแม่และพี่อั้นจะเห็นสมควร ลูกไม่ขัดข้อง เพราะสำหรับคุณเสวีนั้น ลูกเห็นว่าเขาเป็นคนดีที่สุดคนหนึ่ง อ้าว แล้วท่านชายน้อยจะว่าอย่างไรลูก พลอยร้องขึ้นอย่างไม่รู้ตัว ภัยชอบท่านชายน้อยอย่างเพื่อน ประภัยตอบ พลางก้มหน้านิ่ง ตาอั้นจึงพูดขึ้นมาว่า ลูกเองก็ชอบ และท่านชายก็ดีหมดทุกอย่าง แต่เสียอยู่อย่างเดียวก็คือเป็นเจ้า ตาอั้นพูดต่ออีกว่า สมัยนี้คุณแม่ก็รู้ว่าเจ้านายมีฐานะอย่างไร ถ้าได้เจ้ามาเป็นญาติ เราก็อาจจะลำบาก เพราะอาจจะถูกเข้าใจผิด ถูกสงสัย สำหรับคุณแม่คงไม่เป็นไร แต่สำหรับลูกและประภัยนั้นจะทำตัวยากที่สุด สุดท้ายแล้ว ความหวัง ความต้องการของพลอยก็ได้อันตรธานหายไป เพราะเรื่องการเมือง หรือความรู้สึกเหตุผลทางการเมือง ซึ่งยังคงเข้ามายุ่งเกี่ยวในชีวิตส่วนตัวอยู่เสมอ ถ้าเป็นสักสี่ห้าปีก่อน ท่านชายน้อยอาจเป็นบุคคลที่เหมาะสมที่สุด แต่ในเวลานี้คุณเสวีกลับชนะท่านชายน้อย เพียงเพราะเหตุผลที่ท่านชายเป็นเจ้า จึงไม่มีใครนิยม ชาติสกุลที่พลอยเคยถือว่าเป็นของสูง กลับกลายเป็นอุปสรรค เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจไปเสียแล้ว แต่ก่อนที่พลอยจะออกปากยกลูกสาวของตนให้คุณเสวี พลอยก็ได้มีโอกาสพบกับท่านชายน้อย ได้อธิบายทุกอย่างให้ท่านชายฟัง และพูดว่า ท่านชายอย่าเสียพระทัยเลย นึกเสียว่าเป็นบุญเป็นกรรม แล้วหม่อมฉันจะหาถวายใหม่ให้ดีกว่านางประไพเสียอีก ซึ่งทำให้ท่านชายต้องทรงยิ้มออกมาด้วยความเห็นใจพลอยเป็นที่สุด เพราะเอาเข้าจริง ตระกูลของเราทางฝ่ายคุณพ่อก็เป็นเจ๊ก แล้วเราจะไปว่าคนอื่นเขาเป็นลูกเจ๊กลูกจีนได้อย่างไร อีกอย่างเรื่องเงินทองของเขาก็มีอยู่มาก ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะมาปอกลอกอะไรเรา และผมก็เห็นว่าประไพจะหาใครมาแต่งงานได้ดีเท่ากับคุณเสวีอีกไม่มีแล้ว เพราะเขาเองก็มีความรู้ ทั้งตำแหน่งฐานะก็ดี คุณแม่เองก็ไม่ต้องขายหน้าใคร ส่วนประไพก็จะได้มีหลักฐานที่มั่นคง พลอยรู้ดีว่าทุกอย่างกำลังจะมืดมน เพราะดูจากท่าทีของตาอั้นแล้ว เหมือนกับมั่นใจว่าประไพจะไม่ขัดข้อง และถ้าเป็นอย่างนั้นจริง พลอยก็คงจะกระอักกระอ่วนเป็นอันมาก เกี่ยวกับความรู้สึกส่วนตัวที่มีต่อท่านชายน้อยเสียแล้ว และในที่สุด ประไพก็เข้ามาให้คำตอบกับพลอยว่า สุดแล้วแต่คุณแม่และพี่อั้นจะเห็นสมควร ลูกไม่ขัดข้อง เพราะสำหรับคุณเสวีนั้น ลูกเห็นว่าเขาเป็นคนดีที่สุดคนหนึ่ง อ้าว แล้วท่านชายน้อยจะว่าอย่างไรลูก พลอยร้องขึ้นอย่างไม่รู้ตัว ไพชอบท่านชายน้อยอย่างเพื่อน ประไพตอบ พลางก้มหน้านิ่ง ตาอั้นจึงพูดขึ้นมาว่า ลูกเองก็ชอบ และท่านชายก็ดีหมดทุกอย่าง แต่เสียอยู่อย่างเดียวก็คือเป็นเจ้า ตาอั้นพูดต่ออีกว่า สมัยนี้คุณแม่ก็รู้ว่าเจ้านายมีฐานะอย่างไร ถ้าได้เจ้ามาเป็นญาติ เราก็อาจจะลำบาก เพราะอาจจะถูกเข้าใจผิด ถูกสงสัย สำหรับคุณแม่คงไม่เป็นไร แต่สำหรับลูกและประไพนั้นจะทำตัวยากที่สุด สุดท้ายแล้ว ความหวัง ความต้องการของพลอยก็ได้อันตรธานหายไป เพราะเรื่องการเมือง หรือความรู้สึกเหตุผลทางการเมือง ซึ่งยังคงเข้ามายุ่งเกี่ยวในชีวิตส่วนตัวอยู่เสมอ ถ้าเป็นสักสี่ห้าปีก่อน ท่านชายน้อยอาจเป็นบุคคลที่เหมาะสมที่สุด แต่ในเวลานี้ คุณเสวีกลับชนะท่านชายน้อย เพียงเพราะเหตุผลที่ท่านชายเป็นเจ้า จึงไม่มีใครนิยม ชาติสกุลที่พลอยเคยถือว่าเป็นของสูง กลับกลายเป็นอุปสรรค เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจไปเสียแล้ว แต่ก่อนที่พลอยจะออกปากยกลูกสาวของตนให้คุณเสวี พลอยก็ได้มีโอกาสพบกับท่านชายน้อย ได้อธิบายทุกอย่างให้ท่านชายฟัง และพูดว่า ท่านชายอย่าเสียพระทัยเลย นึกเสียว่าเป็นบุญเป็นกรรม แล้วหม่อมฉันจะหาถวายใหม่ให้ดีกว่านางประไพเสียอีก ซึ่งทำให้ท่านชายต้องทรงยิ้มออกมาด้วยความเห็นใจพลอยเป็นที่สุด เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ